สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ ตอนนี้นะคะ
ลงให้หน่อย
ฮะ
ถึงหรือยัง
พี่ตั้มกำลัง
เจ็ดนาที
ปูเออ อะไรนะ
ยาแนว
ยาแนว <laughs> ยา
ตอนนี้ครับคุณ
ยาแนวกระเบื้องนะคะ
ก็กำลัง ปูยาแนวนะฮะ เอฟ ซี
อันนี้แนวยาไม่ใช่ยาแนว
ช่างตั้มก็ไม่วางนะฮะเนาะ
อ๋อค่ะ
ผมเติมไปหกเจ็ดร้อยก็เต็ม
พี่หญิงใหญ่เรียนกีตาร์ของ เค พี เอ็น ชั่วโมงละเจ็ดร้อยไม่ได้อะไรเลย
เดี๋ยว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 
<laughs> การเรียนเป็นการลงทุนนะคะพี่หญิงใหญ่ <laughs> เราอย่าเพิ่งคาดหวังว่าเด็กจะได้อะไรเนาะ <laughs> ลงทุนไปก่อน <laughs> ค่ะ พี่หญิงใหญ่ของหนูอ่ะขนาดขนาดน้องเจ้าคุณนะหนูต้อง
หอย หอย หอยแครง
ยังต้องให้เรียนโรงเรียนที่บ้านเลยนะหนูไม่มีตังค์ส่ง
ต้องแพงแน่นอนนะหอย
<laughs> ไปเรียนในเมืองเหมือนคนอื่นเขา
เรียนโร เรียนโรงเรียนวัด
นี่หอยแครงเล็กกลาง
<laughs> คือแล้วแต่ว่าเธอจะขวนขวายเอาความรู้เองนะคะ
เท่าไหร่
คือเราเราไม่มีกำลังที่จะส่งไปเรียนที่ตัวเมืองหรือว่าตัวอำเภอเนาะนะคะ เรียนโรงเรียนบ้านเรานี่แหละ
เรียนโรงเรียนวัด
เนี่ย
พอไม่มีเงินยัดลูกไปโรงเรียนดี
แม่ ตัวหัว
<laughs> นะคะ ถ้าถ้าเราดูดูวี่แววก่อนว่า
ถือว่าตัวใหญ่
เขาจะสนใจการเรียนไหม ถ้าเขาสนใจจริงๆเอ่อพอโตขึ้นค่อยส่งเข้าไปเรียนในตัวเมืองนะคะ
น้อย
ตอนนี้ก็ให้เรียนที่นี่ก่อนนะคะ
รัก
ร้อนร้อน
หอยก็ไม่ หอยไม่
ๆบอกเป็นลุง
เพราะว่าถ้าถ้าเข้าไปเรียนที่ตัวเมืองเนาะมันก็จะ เขาเรียกอะไรอะ ต้องเสียค่าใช้จ่ายหลายอย่างหลายต่อหลาย
ของพัน
เยอะแยะไปหมดนะคะ
มันมีน้อยลงไปเรื่อยเรื่อยๆฮะ
พอลลี่กับพี่ตั้มก็เลยให้เรียนที่โรงเรียนมะกกตูมนะคะ
ของนี้
ให้เรียนถึง
ถ้าจะกินของนี้ต้องปรุงให้สุก
จะให้จบเอ่อ
ปรุง
อย่างมากก็จบปหกมสามที่นี่ก่อนแล้วค่อยไปไปต่อที่
ปรุงให้สุก อาหารได้นะผมเคยเมาหอยแครงนะเกือบตาย
เขาก็ได้เป็นครูกันหลายคนใน
จริงๆนะ
ที่เอ่อที่ในตัวเมืองนะคะ
โรงเรียนเรียนดี นะ
จังหวะเขา
คืออันนี้เราไม่ได้ว่ากันนะคะเพราะว่าทุนชีวิตเรามันมันมาไม่เหมือนไม่ไม่เท่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
กินล้าง หอย กินได้สองสามตัวเองนะ
บางที
ดันไอ้ตัวนั้นมันมีพิษนะ
บางทีอ่ะ แค่ได้เรียนหนังสือมันก็ดีแล้วอะนะคะ
ไม่รู้ว่าทำยังไง
<laughs> ไม่ต้องจำเป็นว่าจะต้องเรียนโรงเรียนดีๆ
ทำยาดมเข้าไปแล้ววิธีแก้ล้วงคอให้อ้วก
ดัง ๆเนาะ นะคะ
หายโอ้ ตั้งนั้นมาผมเห็นหอยผมกลัว กลัวเห็นเห็นหอยแครงนี่ผมกลัว ไม่ไหวอ่ะ ขอบคุณนะ
ช่วงนี้ฝึกเล่นเกมไปก่อนเดี๋ยวนี้เป็นอาชีพแล้ว <laughs> พี่บอมแมม
คุณนัชชาดีครับคุณนะผมคุณ นะ คุณวันชัยคุณวรชาโอดีครับนะเอมนะคุณน้องใบบัวดีครับนะคุณชินพรนะคุณนะ
<laughs> ค่ะ
คุณโอเพ่นนาวนะดีค่ะทุกคนนะ
ข้า
คุณลาตีเกียร์มานะคะ
คุณน้อง คุณหนูรักนะ
ซื้อขายเองตัว
ได้เลยนะบัวนะครับ
เพื่อประจักษ์
นะขอบคุณนะทางสิบแปดพันจากหกสิบไลค์
จริง
นี่ฮะสิบบาท
ด่าผู้ใดคะ
ของเราก็ปลูก นี่ฮะที่หอมนะหอมดี แล้วต้นหอม นี่ฮะดูนะปลูกบวบนี่ฮะอวบอวบทั้งนั้นเลยฮะ
วัดมัธยม
ถูกนะไม่น่าเชื่อว่าของมันจะถูก เนี่ยถือว่าถูกมากเหมือนได้ฟรีนะสิบบาท ผักอันนี้เขา ผักอะไรเนาะผักอีเล่
ดันดันดันห้าร้อยไลค์จ้า
ผักอะไรไม่รู้ ผักแพรวเออผักแพรว ไปทำผักแพรว
อ๋อคุณลาตีเนาะ
ของหายากอยู่เนี่ย คุณอีธานนะไม่แช่หอม
คุณลาตีนะคะคอวย
หยอเหลืองสีแดง
ลุงเอากี่นาทีเนี่ย
นี้อ่าย่อมาจากอ่าคิดวิเคราะห์
โอ้ผมไม่ทราบนะ
แปดละ
แยกแยะใช่ไหมคะ
นะ ผมไม่ทราบนะ
ขอบพระคุณนะคะ
เดี๋ยว
ได้ยัง
ได้แล้ว
อืม
ผมมาดูก่อนนะเพราะมันมีแต่
สิบเอ็ด
เพราะว่าเคยเรียนมาอย่างนี้นะ
โคลน นะโคลนมาขายด้วย
พอก่อนใช่ไหมแล้วก็
คอวย
ครับ
ขึ้นใหม่
นะ <laughs> คุณอรไทยนะคะสองช่างนั่ง
คุณอาจารย์นะขอบคุณขอบคุณนะคุณแก้ว
เอาอีกไหม
นั่งเล่นหมากเก็บบอ
ตกปลา
เอาอีก
นะคะ
เอาอีกนะ
ขอบคุณนะครับคุณ
เอออะไร
พากัน
แก้ว
นั่งเล่นกระนุงกระนิงนะคะ
เล่น
นั่งเล่นกระนุงกระนิง
ไลฟ์
เล่นมองจัว
ก็ร้อนนะนั่งไลฟ์
กระนุงกระนิงกัน
รู้สึกร้อน
เราว่า
ร้อน
เออ สูมือก่อน อ่ามัน
โอ้เพิ่งรู้ตัวว่าร้อน
เราไปสูมือก่อน
ความรู้สึกช้า
ค่ะพี่หญิงใหญ่นะคะ พ่อเขาคบเพื่อนหัวสูงจ้าน้องมอลลี่
เอาเห็ดมองจั่วบ่
ช้ามานั่งตกปลา
มองจั่วเลย
ค่ะ
ไม้ตักทับปูหน่อย
เห็ดมองจั่วเลย
คุณแอฟโฟนคุณอัชลาสุมาลีนะคะขอบพระคุณหัวใจพลังบวกค่ะ
เยี่ยม เดินไม่ไหวเดินไม่ไหว ร้อนเดินอยู่กับที่
พี่วางขา
คุณราตรี
นะคุณโอเพ่นสวัสดีครับ
คู คอวยนะคะส่งคอวยมานะคะ ซึ่งหมายความว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะจากความคิดของพอลลี่นะคะจะเป็นการชมเชยนะคะไม่ได้เป็นการด่านะคะสำหรับพอลลี่นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ
บางอย่างก็ถูก บางอย่างก็แพง แต่บางอย่างก็แพงบางอย่างก็ถูก อันนี้ ขึ้นอยู่กับ demand supply ของตลาด
สายชวนเหรอคน
แต่อาหารทะเลแพงแน่นอนนะแพงแน่นอนอย่าหวังนะอย่าหวังว่าจะถูกนะอยู่ในพื้นที่ ทางภาคใต้ทางภาคตะวันออก
ค่ะคุณสมจิตนะคะส่งหัวใจพลังบวกมาสามดวงนะคะ
ไปบ้านแอดหนอกับคุณอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งเคยทำห้องน้ำให้ขอบคุณมากนะครับพี่ชาลีนะขอบคุณนะ ได้ได้อุดหนุน เป็นนะครับ
พี่ยิงใหญ่นะคะพี่เรียนบ้านนอกคอกนากว่า
แนว เขาเรียกว่ายาแนว
ยาแนวเหรอ
จะจบจุฬา
นะ
ต้องหาเงินเองนะคะโอ้พี่หญิงใหญ่จบที่จุฬาลงกรณ์นะคะจบที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะโอ้ก็ถือว่า
กันนะครับ พูดคุย
ถือว่าเก่งมากๆนะคะจบจุฬา จบจุฬาได้ หาเงินเองด้วย
ความเลยครับ
ว้าว สุดยอดนะคะ
หกสิบรูใช่ไหม
คุณยายแหม่มค่ะสวัสดีค่ะ คุณตามองชาแนลนะคะส่งหัวใจพลังบวกมานะคะ พี่อยากกินแต่บะฮุ่งวะ
ร้อนเลยพี่
<coughs>
ร้อนจริงๆร้อนมาเป็นอาทิตย์แล้วกลางวันนะ สู้ไม่ไหวนะ เป็นนะครับคุณดวงดีคุณชาลีสวัสดีครับ
คนแรกในหมู่บ้านเลยนะนะคะพี่กอสวัสดีนะคะ สวัสดีแอดพอลลี่ขานะคะนอกจากมีพี่หว่างขาแล้วก็ยังมีพอลลี่ขาด้วยนะ
ไอ้น้อยอีก
<laughs>
คุณวิชานะได้ขอบคุณที่แล้ว
<laughs> พี่วิภาวีนะคะ พี่หน่อยถามซิเขาแจกบอ ลาตีนะ <laughs> เขาสงสัยเขาแจกให้ทั่วห้องนะคะ
โอ้
<laughs> พี่หน่อยเขาก็จะแจกให้ทั่วห้องอะล่ะ <laughs> พอลีบรับเด้ <laughs> จ้า
ใช่ใช่ใช่
ติดจุฬาก็สุดยอดแล้วจ้าใช่ค่ะคุณนันยาเนาะ
ดีดีนะผมไม่ขึ้นไลฟ์นะ
คนสินค้าเนี่ยธรรมดา
<laughs>
ผมว่า
ก็โดนด้วยนะ
เวลาบินบินโชว์นะพอพวกนี้มันอยู่บินโชว์
ค่ะ
ไม่ต้องกลัว
เวลาเขา
คุยโม้ให้พอลลี่ฟังไม่เป็นไรนะคะ
แล้วฮะไม่ต้องกลัว เขาอยู่ไกลอยู่
หน้าโม้ได้นะคะ อย่างนี้ของอย่างนี้โม้ได้นะคะ เพราะว่าเราเก่งจริงนะคะ
ดี
จุฬานี่โอ้เข้ายากนะ
ถ้าจะสูญพันธุ์หมดแล้วเอาหมด
นะคะ
เอาตัวเล็กตัวน้อยนะหมด
เข้าได้จบได้นี่สุดยอดแล้วนะคะ พี่หญิงใหญ่
สูญพันธุ์นะ
เรื่องอย่างนี้โม้กันได้นะคะ
ต้องมีเขตอนุรักษ์ต้องมีเขตอนุรักษ์
คุณสุภาพนะคะรักทุกคนค่ะ คุณพอลลี่นะคะ ขอบพระคุณนะคะ
ผม
คุณ เอ ซี เอส ส่งหัวใจพลังบวกมาสามดวงขอบพระคุณค่ะ
อีกไม่นานนะอีกไม่นานนะของพวกนี้ในอ่าวไทยหมดหมดแน่นอนนะในทะเลไทย ไม่นานก็ต้องสั่งนำเข้านะในอนาคตเป็นไปได้นะ เอฟ ซี เป็นไปได้นะในอนาคตต้องสั่งเข้าแน่นอนต้องนำเข้าแน่นอน เพราะว่า
คือสิมีหลายอันเนาะ
ที่
<laughs> เก็บไว้ใช้เองเด้อ
ที่ทำไทยก็ ไม่มีการส่งเสริมไม่มีการอนุรักษ์นะดีไป
พี่กอ
แต่นะแพงนะดูนะถึงโลร้อยแปดสิบ
แอดพอลลี่ขาช่างตั้มขาลุงหว่างขา
ผมนึกถึงเมื่อก่อนผมโลสิบกว่าบาทยี่สิบกว่า
สิมาขาหลายคนแน่พี่กอ
ต้องแค่
พี่หน่อยพี่หน่อยเพิ่นก็จะมีหลายนั่นล่ะเพิ่นจะก็มาแจกนั่นนะ
มาก อยากได้นู่นนะปลาฉลามนะ
บ่เอาเด้อข่อยมีประจำตัวข่อยแล้ว
โล เอามาคั่วกินอร่อย
ค่ะ อยู่บ่อยู่พะพอวยมาให้เนาะ
ปลาฉลามคั่ว นะ
บ่เอาแล้วของข่อยก็มี
ต้มส้มอะไร
มีของส่วนตัวอยู่เด้
อร่อยนะ
ค่ะ
นึกถึงนะปลากระบอกมาแกงส้ม
บ้านแมงสุดยอดจ้า
อร่อย
ลูกพลีจ้านะคะคุณ
เดี๋ยวอ่อนให้
วนิดาศรีนะคะ
หลวงพี่เบาก่อน
คุณกนึงนิดสวัสดีค่ะ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างตั้มกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วนะ